ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องKITKUNGนะครับ ครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาทำการแกะกล่อง unbox review นะครับ เจ้านี่เลยนะครับ ตั้งอยู่ข้างหลังผมแล้วนั่นคือเจ้า CD-02 นะครับ หรือว่าเจ้า White Tiger นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้ผม pre ไปประมาณปีที่แล้วนะครับ ช่วงต้นปี ก็รอมาปีกว่าๆเลยนะครับ ก็กว่าจะได้มาเนาะสักพักเลยนะครับเรียกว่า pre จนลืมนะครับ ก็เจ้า White Tiger นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่2นะครับ ต่อจากเจ้า CD-01 ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นตัว i ไว้ให้เนาะนี่ก็ CD-01 ก็จะมีทั้ง2เวอร์ชันนะครับ ก็จะเป็นทั้งเวอร์ชันธรรมดา แล้วก็เวอร์ชัน Limited นะครับ เพื่อนๆสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกล่องน้องรอบๆกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับกล่องของน้องนะครับ ก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมครับด้านหน้าก็จะเป็นตัวหุ่นนะครับ เจ้า CD-02 นะครับ หรือว่า White Tiger นะครับ ครับก็กล่องโดยรอบก็ลักษณะโอเคนะครับ ค่อนข้างใหญ่เนาะผมว่าน่าจะพอๆกับเจ้า CD-01 เลยนี่ เดี๋ยวมาดูรอบๆกันนะครับ นี่นะครับจะเป็นส่วนของด้านหน้าเนาะเห็นไหมแล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วเขียนคำว่า White Tiger นะครับผมนี่ด้านข้างเนาะก็กล่องค่อนข้างกราฟิกก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เป็นภาพมันๆเหมือนเดิมนะครับผมครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับก็เดี๋ยวเรามาทำการแกะกล่อง unbox กันเลยนะครับผมไปดูกันเลยแทนครับก็นี่นะครับหลังจากแกะออกจากกล่องนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีคู่มือให้เหมือนเดิมนะครับ เป็นคู่มือบวกกับโปสเตอร์ไปในตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปเหมือนหน้ากล่องเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนะครับ เป็นวิธีการขยับจุดต่างๆนะครับนี่นะครับผมจาก White Tiger นะครับ part หลักๆก็จะมีทั้งหมด3 part นะครับนี่3ชั้นมาเลยครับหลังจากที่ทำการแยกออกมานะครับ ก็จะได้มีทั้งหมด3 part นะครับนี่3 part หลักๆนะครับ ก็จะเป็น part แรกก็จะเป็น part ฐานนะครับผมส่วนที่2ก็จะเป็น part พวกอาวุธเนาะแล้วก็ส่วนที่3จะเป็น part ตัวหุ่นนะครับนี่แล้วก็มีหัว2หัวนะครับผมครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะออกจาก part กันเลยนะครับผมไปดูกันเลย นี่นะครับหลังจากที่เราทำการแกะน้องออกจาก part ใสนะครับก็จะได้ชิ้นส่วนประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ครับก็เดี๋ยวมาดูในส่วนแรกกันเลยนะครับนี่ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของ backpack นะครับนี่จะเป็นส่วนของ backpack เนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของกระโปรงข้างนะครับ ก็มาดูต่อไปจะเป็นส่วนหัวนะครับก็จะมีหัวทั้งหมด2หัวนะ ตัวนี้ก็ล็อตแรกเขาได้มา2หัวนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนตัวของน้องนะครับนี่ลงสีมา ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับจะเป็นงาน Metal Build สำเร็จรูปเนาะสเกล1:72นะครับ นี่นะครับผมจะเป็นส่วนต่างๆเนาะหางน้องเขาอาวุธ กระโปรงนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอาวุธเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของฐานนะครับฐานก็จะเป็นรูป เสือนะแต่หลังยาวไปหน่อยนะผมว่า <laughs> แล้วก็จะเป็นแท่งเสานะครับฐานนี้ก็สามารถเปิดไฟได้เหมือนเจ้า มังกรเขียวอซูล่านะครับนี่ อซูเลดากอนเนาะอซูเลดากอน ครับเดี๋ยวจะมาทำการประกอบเจ้า CD-02 White Tiger กันเลยนะครับไปดูกันเลย ครับก็หลังจากที่เราประกอบเจ้าน้อง White Tiger นะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับนี่ นะครับก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดคร่าวๆกันนะครับ อันนี้จะเป็นประกอบเฉพาะแค่ส่วนตัวนะครับยังไม่ใส่พวก accessory backpack นะครับจะเป็นแค่ตัวล้วนๆก่อนนะครับ นี่นะครับก็มาดู detail ใกล้ๆกันนะครับนี่ น้องก็จะเป็นงาน โครงเหล็กสำเร็จรูปเลยนะครับข้างในก็จะเป็นแกนเหล็กเนาะ ส่วนชิ้นส่วนก็จะเป็นพลาสติก ABS นะ ก็จะเป็นงานลงสีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ค่อนข้างสวยงามเลยเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนมือเนาะ ส่วนมือก็สามารถขยับได้ทุกนิ้วนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ก็หมุนได้ด้วย สามารถถอดออกเปลี่ยนได้นะครับ นี่เนาะ ส่วนแขนนะครับ ก็สามารถงอได้ นิดนึง นะครับ หมุนได้360องศาเลยทีเดียว นี่ ตรงแขนก็สามารถขยับ กรงเล็บเนาะ ขึ้นลงได้ด้วยนะนี่ นะครับ ผมถอดออกก่อน นี่นะครับถอดออกมาได้ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเหมือนหน้าเสือเลยเนาะ ก็สามารถ ขยับขึ้นลงได้นะครับนี่ ประมาณนี้เลย นี่เนาะ ทั้งสองข้างก็จะสามารถถอดได้เหมือนกันนะครับ ครับต่อไปก็มาดูส่วนหัวไหล่นะครับนี่ แขนของ น้องเขานะครับก็หมุนได้360องศาเหมือนกันเนาะแต่ก็จะติด กระโปรงข้างล่างนิดหน่อย นี่นะครับ หัวไหล่ก็สามารถขยับขึ้นลงได้เล็กน้อยเนาะ นี่นะครับ นิดนึง นี่นะครับ ครับต่อไปก็มาดูส่วนหัวของน้องนะครับนี่นะ มาดูส่วนหัวใกล้ๆกันนะครับนี่ หัวของน้องเขาก็สามารถหมุนได้360องศาเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าก็จะมีส่วนแหลมต้องระวัง ชนกับหัวไหล่นะครับก็อาจจะหักได้เพื่อนๆก็ระวังกันหน่อยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีหัวให้มาถึง2หัวเลยนะครับนี่เอาไว้เปลี่ยนสลับกันนะครับก็จะเป็นหัวธรรมดานะครับ ไม่อ้าปากเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวที่ อ้าปากทั้ง2หัวสามารถเปิดไฟได้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับจะเปิดไฟที่ตรงฐานเนาะนี่นะครับ ก็จะเป็นไฟสีฟ้านะ นี่เนาะ ส่วนอีกหัวหนึ่งนะครับที่ตัวหุ่นก็สามารถเปิดได้เหมือนกันนะครับ โดยวิธีเปิดก็นี่นะครับ จะมีฝาหลังอยู่เพื่อนๆสามารถ ค่อยๆง้างขึ้นมานะแล้วก็ ใส่ฐานกลมนะครับ3ก้อน แล้วก็เปิดสวิตช์ได้เลย เดี๋ยวผมลองเปิดดูนะ นี่นะครับก็จะเป็น ไฟสีแดงนะครับเท่ๆไปเลย ก็จะเป็นหน้าโกรธนะครับตัวนี้ ตรงกลางอกก็มีไฟด้วยนะครับเพื่อนๆมองเห็นไหม นี่นะครับ ส่วนเขาก็สามารถถอดได้นะครับ นี่เนาะจะประมาณนี้นะ ก็ระวังหักกันด้วยนะครับเพราะมันค่อนข้างแหลม เอาเรื่องเลยนะครับนี่ เนาะ นี่นะครับก็มาต่อไปก็มาดูส่วนลำตัวนะครับ ช่วงลำตัวก็สามารถ งอได้เล็กน้อยนะ ช่วงตัว แล้วก็ โยกซ้าย โยกขวาได้ นิดหน่อยนะครับ ก็ นี่นะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ ก็สามารถหมุนได้นะครับ โอ้ยหลุดไปแล้ว นี่นะครับ ก็หมุนได้ หมุนได้รอบเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นโครง เหล็กไดแคสนะครับนี่จะเป็นเหล็ก ไดแคสอลลอยนะ อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับกระโปรง กระโปรงก็สามารถกางออกได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ ก็จะประมาณนี้เลย กระโปรงข้าง นี่นะครับ กางได้ค่อนข้างเยอะเลยเนาะ ไปก็มาดูส่วนขากันบ้างนะครับ ส่วนขาก็จะประมาณนี้นะครับนี่ค่อนข้างสวยงามเลยหัวเข่าก็จะเหมือนมี โล่เนาะแล้วก็มีเหมือน กรงเล็บเสือนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไอพ่น ถือว่างาน ลงสีมาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับนี่ ส่วนเท้าก็จะ มีกรงเล็บด้วยนะครับ เท้าก็จะเป็นเหล็กนะครับนี่อลลอยเนาะ ก็ขยับได้นะครับ นี่นะ ข้อพับ ก็สามารถงอได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ สามารถพับได้ค่อนข้างเยอะเลย นี่นะครับ ก็รู้สึกจะเป็นแบบ double joint นะครับ2จังหวะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับต่อไปก็มาดูพวกอ c เซสซอรี่ของน้องนะครับนี่ อันนี้จะเป็นส่วนของไอพ่นกับหางนะครับ ก็จะมีแกนเหล็กมาให้เนาะผมก็ทำการเสียบเข้าไปแล้วแหละนี่ หางก็สามารถ งอได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สามารถดัดได้ตามที่ต้องการเลยนะครับเพื่อนๆส่วนไอพ่นก็สามารถหมุนได้ด้วยนะครับ นี่เนาะหมุนประมาณนี้ แล้วก็บิด ซ้ายขวากลางออกได้นะครับ นี่นะครับต่อไปก็มาดูส่วนของ backpack นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ติดด้านหลังของตัวหุ่นเนาะนี่ ก็จะอลังการประมาณนี้เลยนะ ครับตรงนี้ก็จะเป็น อาวุธของน้องเขานะครับสามารถถอดได้ทั้งสองฝั่งเลย ถอดมาก่อน นี่นะครับ ก็จะเป็นมีดคู่นะครับ มีดหรือดาบ น่าจะเป็นมีดเนาะอันเล็ก มีดคู่นะครับเหมือนกรงเล็บเสือเนาะก็ เป็นงานพลาสติกนะครับ detail ลงมา ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็น backpack นะครับนี่ก็ลง detail มาค่อนข้างสวยงามเลย ตรงนี้ก็สามารถดึงออกได้ด้วยนะ อุ๊บนี่เนาะ ก็จะเป็นอาวุธอีกชิ้นหนึ่งได้นะครับก็ประกอบกับ ด้ามที่เขาให้มานะครับ นี่เลยก็จะเป็น ขวานให้น้องถือนะครับ ส่วนตรงนี้ ก็สามารถถอดออกได้ด้วยนะครับ อุ๊บ นี่เนาะก็จะเป็นบล็อกอย่างนี้เลยดึงออก หลังจากถอดเสร็จแล้วก็สามารถ กางได้ด้วยนะครับ นี่ กางเป็นโล่เลยนะทุกคน นี่นะครับ โอ้อย่างสวยนะครับ ก็สามารถกางเป็นโล่ได้นะครับ ครับส่วนตรงนี้ก็สามารถถอดออกได้ด้วยนะครับนี่ เพราะว่าเพื่อทำการต่อขาให้มีความยาวเพิ่มนะครับนี่เนาะ ก็เดี๋ยวลองเสียบดูนะ นี่นะครับนี่ก็จะได้ยาวประมาณนี้เลย เพื่อนๆก็เอา ชิ้นส่วนเดิมนะครับมาใส่ต่อ นี่นะครับก็จะได้ ยาวประมาณนี้เลยเนาะ เพื่อนก็ลองดีไซน์ จัดท่าตาม ที่ต้องการได้เลยนะครับนี่มันมีแขนเพิ่มมาอีก ข้างหนึ่งเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ครับก็เดี๋ยวมาประกอบแบบ full version กันดีกว่านะครับนี่นะครับหลังจากที่ประกอบแบบ full version แล้วนะครับนี่ ก็จะแน่นๆเต็มๆประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็จะเป็น ส่วนของ backpack กับหางนะครับ นี่นะครับก็จะ แน่นๆเต็มๆประมาณนี้นะครับ ครับก็เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับ สำหรับเจ้า CD-02 White Tiger นะครับก็เสียจากความคิดเห็นของผมนะครับก็คือ จุดแหลมของหุ่นค่อนข้างเยอะนะครับก็ อาจจะมีทิ่มบ้างอะไรบ้างก็เพื่อนๆระวังกันนิดนึงเนาะแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ต่อไปส่วนพลาสติกนะครับก็จะมีบางจุดที่แบบค่อนข้างหลุดง่ายเนาะ แล้วก็รู้สึกบางนิดนึงก็อาจจะ หัก หรือว่าอาจจะแตกได้นะครับเพื่อนๆก็ต้องคอยระวังนะครับเวลาขยับเนาะ ส่วนงานสีก็ลงมาค่อนข้างสวยงามนะครับโอเคเนาะ จะมีสีทองสีขาว สีน้ำเงินเมทัลลิกนะครับแล้วก็สีกรม รวมๆแล้วก็ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ จุดขยับต่างๆผมว่าก็ค่อนข้าง แน่นโอเคนะครับใช้ได้เนาะ จัดท่าทางได้ ค่อนข้างเยอะเนาะอุปกรณ์เสริมก็ ให้มาค่อนข้างน้อยนิดนึงเนาะสำหรับพวกอาวุธเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับครับสรุปโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคเนาะราคาก็ ไม่แพงมากเนาะ ถือว่าคุ้มนะครับ รวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคใช้ได้เนาะราคาก็ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ สำหรับงานที่ได้มาเนาะ ครับสำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นตัวอะไรก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Thank you.